สวัสดีค่ะเรา Chiaki ซังวันนี้มาเล่นเกม คดีปริศนาของนักสืบอินาบะหมายเลข1ใน part ที่2นะคะ แล้วก็เราจะมาต่อกันเลย เราแนะนำตัวกับทุกคนไปแล้ว ตอนนี้ก็ต้องมา สำรวจ เอ้ย ห้องเก็บของเหรอ ไม่มีอะไร ฉัน กดวิ่ง ไม่วิ่งในบ้านเหรอ น่าเศร้าจังเลย เงียบ เงียบใส่กัน จะเอาอะไรจากฉันเล่า อันที่จริงผมก็แค่สงสัยน่ะ ว่าผมได้ทำอะไรทำให้คุณโกรธเป็นการส่วนตัวไปหรือเปล่า อยู่ๆมาสงสัยอะไรล่ะน่ะ ฉันเป็นแบบนี้ของฉันอยู่แล้ว รู้มา ฉันผิดเองแหละ ฉันต้องขอโทษแทนหัวหน้าของฉันจริงๆนะคะ ฉันรู้ว่าคุณอินาบะน่ะดูเป็นคนที่ไม่ค่อยเป็นมิตร ไม่รู้จักการเข้าหาผู้คน และก็โหดร้าย แต่ว่าฉันสาบานได้เลยนะคะ ว่าเขาน่ะก็แค่ดูท่าทางเหมือนคนแบบนั้นค่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะดีนะ เออ ยังไงก็ช่างเถอะนะ เฮ้ ไม่ต้องมาพูดแก้ตัวแทนฉันเลยนะ อาริมุระ ต้องเป็นหัวหน้ากับลูกน้องแบบไหนเนี่ย ที่ลูกน้องต้องมาขอโทษคนอื่นแทนเนี่ย คุณอินาบะ คุณอาริมุระ อะไรเหรอครับ เอ๊ะ อยู่ไหนล่ะ อ๋อ อยู่นี่นี่เอง อ้าว คุณอาคาชิ เจออะไรเหรอคะ ครับ ผมว่าผมเจอห้องนอนสำหรับแขกนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยให้ทุกคนได้เลือกห้องที่ตัวเองจะอยู่กันนะครับ คุณอินาบะ ห้องของคุณเป็นห้องทางขวาจากทางฮอลล์นะครับ เป็นห้องที่2จากทางซ้าย ห้องของเราอยู่ข้างๆกับห้องของนีนะเนาะ แล้วก็มีห้องของคุณนากายะ ใครนะ ลืมแล้ว ห้องทางซ้ายสุด ก็คือห้องของคุณอาคาชิหรือคนขับรถ คุณนาคากิชินี่คือพ่อครัวใช่ไหม ห้องของคุณโคมัสึกับฮาริมะ สองคนนี้ใครวะ ลืมแล้ว เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันว่าแต่ละคนใครบ้าง แล้วก็คุณอาริมุระ ห้องของคุณอยู่ทางซ้ายจากเขานะครับ ก็อย่างที่คุณรู้นะครับ ห้องทางตะวันออกของฮอลล์จากซ้ายไปขวา สองห้องแรกนั้นเป็นของคุณอาริมุระ และของคุณอินาบะ จากนั้นต่อมาก็เป็นห้องของคุณนากายะ และห้องสุดท้ายก็เป็นห้องว่างครับ และทางตะวันตกผ่านทางเข้านั้น เริ่มจากขวาไปซ้าย ก็จะเป็นห้องของคุณฮาริมะ ห้องของคุณโคมัสึ ห้องของคุณนาคาคิชิ และห้องของผม ทีนี้พวกเราได้นอนห้องแยกกันแล้วนะคะ คุณอินาบะ ฉันว่าคุณต้องตื่นเต้นแน่เลยค่ะที่ได้ยินแบบนี้ ใช่ ขอโทษด้วยแล้วกันนะ ที่เป็นรูมเมทที่ไม่ดี ตอนนี้ผมจะไปที่ห้องแขกของตัวเองก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไร อย่าลังเลและมาถามผมได้เลยนะครับ เอาละ เอ๊ะ กด C ดูแผนที่ได้ นี่คือห้องของนีน่า โอ๊ยโอ๊ย ลืมไปว่าวิ่งไม่ได้นี่ อ๋อ แล้วกด ผิดนี่เอง กด spacebar ได้นี่หว่า วิ่ง แต่จะห้องไหนก็เหมือนกันแล้วนะ ไม่มีคนอยู่นี่ตอนนี้ เอ๊ะ เจ้าของห้องจะเข้ามาหรือยังนะ ยังแฮะ ตอนนี้คนที่อยู่ในห้องก็น่าจะมีแค่คนเดียว ผมหวังว่าความช่วยเหลือจะมาถึงเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวก็มีคนตายเองนั่นแหละ เร็วๆนี้ก็คงมี เพราะว่ามีนักสืบอยู่ที่นี่ไงล่ะ คฤหาสน์หลังนี้เนี่ย มีหนังสืออยู่เพียบเลยนะ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละนะ มีเล่มไหนที่เตะตาคุณบ้างเหรอครับ แต่ว่าอย่างไรก็ได้นะครับ แต่บางทีอาจจะไม่ใช่แนวของคุณก็ได้ หนังสือทั้งหมดนี่น่ะ เป็นหนังสือนวนิยายแนวลึกลับฆาตกรรม แล้วก็มันเขียนด้วยภาษาต่างประเทศ เจ้าของคฤหาสน์หลังนี้คงจะคลั่งไคล้แนวนี้เอามากๆเลยล่ะครับ คุณโคมัสึคุณเคยอ่านหนังสือพวกนี้มาด้วยหรือเปล่าคะ บางเล่มก็เคยครับ ว้าว ฉันนึกภาพมาเสมอเลยนะคะ ว่านักเขียนหนังสือน่ะ จะต้องเป็นคนที่ฉลาดและมีไหวพริบ และคุณโคมัสึเป็นอย่างที่ฉันคาดหวังเอาไว้เลยค่ะ ตรงข้ามกับความคิดของฉันเลยนะ ฉันมักจะคิดว่าพวกนั้นน่ะเป็นพวกทึ่มไร้สมองมากกว่า <laughs> นายนี่พูดแรงนะเนี่ย อยู่ต่อหน้านักเขียนด้วยนะ คุณอินาบะคะ ปากคุณเนี่ย ช่วยพูดเรื่องที่สร้างสรรค์หน่อยได้ไหมคะ สักครั้งหนึ่งในชีวิต ไม่ไปสำรวจคฤหาสน์หลังนี้ให้รอบๆล่ะ เหมือนโดนไล่ยังไงไม่รู้ฮะ แต่คงไม่หรอก ถึงอยากจะไล่ก็เถอะนะ เดี๋ยวจะทำตัวดีๆก็แล้วกัน เดี๋ยวถ้าฉันโกรธพวกเธอ เดี๋ยวก็รู้เองนั่นแหละ เพราะงั้นก็ อย่าเพิ่งเหนื่อยใจแล้วกันนะตอนนี้ หืม กระจกเหรอ ถ้าเป็นเกมผีโดยปกติแล้ว มันจะต้องมีสักครั้งหนึ่งที่ภาพในกระจกเป็นภาพอื่นที่ไม่ใช่คน งูสีเขียว งูเขียวเหรอ ถ้าภาพมันเหมือนจริงเราคงรู้สึกขนลุกอะนะ ฮะ ล็อก อ้าว อยากรู้จังเลยนะครับ จะเป็นอะไรไหมถ้าเกิดว่าผมจะยืมผ้าเช็ดตัวนี่ ทำไมยังต้องสงสัยอีกล่ะครับ อุตส่าห์มาถึงขนาดนี้แล้วแท้ๆ ที่คุณพูดก็ถูกนะครับ พวกเราทุกคนก็ต่างเสี่ยงจะเป็นหวัด ถ้าเกิดว่าไม่รีบทำตัวให้แห้งแล้วก็นะ เดี๋ยวผมจะเอาผ้าขนหนูนี่ไปให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณที่คอยดูแลพวกเรานะคะ เฮ้อ หวังว่าเจ้าของคฤหาสน์จะไม่โกรธที่พวกเราบุกรุกแบบนี้นะครับ สะอาดด้วยเหรอ ถ้าจะสะอาดขนาดนี้มันต้องมีคนอยู่มา สัก 2-3 วันก่อน ทำไมกันนะ แล้วออกได้ไหมนะ ออกจากคฤหาสน์น่ะ ฉันไม่จำเป็นจะต้องออกไปข้างนอก เดี๋ยวก็ออกไม่ได้เองนั่นแหละนะ เป็นแบบนั้นอยู่ทุกเกมอะ นาฬิกาที่หยุดไปแล้ว แปลก ทั้งที่วิทยุใช้ได้ ไฟก็ใช้ได้ แต่นาฬิกาใช้ไม่ได้ กดแผนที่ไม่ได้เหรอ เฮ้ คุณนักสืบแล้วก็คุณผู้ช่วย มาดูนี่สิ ดูครัวนี่เร็วเข้า สวยมากเลยล่ะ มีอาหารสดๆอยู่ในตู้เย็นด้วย นี่แปลกกว่าอีก เอ๊ะ จริงเหรอคะ ฉันหมายถึงจะไม่เป็นไรเหรอคะ ที่มายุ่งวุ่นวายกับของในครัวคนอื่นเขาแบบนี้น่ะ สถานการณ์แบบนี้มันช่วยไม่ได้นี่นะ อย่างเลวร้ายที่สุดพวกเราก็แค่ชดเชยข้าวของที่พวกเราใช้ไปให้กับเจ้าของคฤหาสน์เขา ก็เพราะแบบนั้นแหละนะ ตอนนี้ผมก็เริ่มหิวแล้ว จะว่าอะไรไหมถ้าเกิดว่าจะทำอาหารอะไรให้พวกเรา รับทราบบอส นี่แหละความสามารถพิเศษของฉัน อะ งั้นฉันจะช่วยด้วยค่ะ เยี่ยมเลย แบบนั้นก็แจ๋วสิ ถ้าเกิดว่าเตรียมเรียบร้อยแล้ว ฉันจะไปบอกนะคะ คุณอินาบะ ขอบคุณแล้วกัน บางทีฉันน่าจะกลับไปที่ห้องรับแขกของตัวเอง แล้วก็รอจนกว่าอาหารจะเตรียมเสร็จ แค่นั้นเองเหรอ จะทำแค่นั้นเหรอ อะ เมื่อกี้นี้ปลดล็อกประตูทางสินะ กด Z ก็วิ่งได้ เออใช่ part ที่แล้วเราก็พูดนี่นะ คุณนาคาคิชิเนี่ย ความสามารถทางด้านการทำอาหารของเขาสุดยอดเลยค่ะ ถ้าแค่มองเขาอย่างเดียวคงคาดไม่ถึงแน่ จะบอกว่าดูไม่เหมือนคนทำอาหารเป็นสินะ เอ๊ะอะไรกันน่ะไอ้ส่วนสุดท้ายแบบนั้นน่ะ <laughs> กำลังเตรียมอาหารอย่างดีเลยครับ ปล่อยเขาทำไปละกัน แล้วห้องที่ล็อกอยู่อีก2ห้องล่ะ ไม่ได้ ฉันจะอยู่แถวๆนี้แหละ ถ้าเกิดว่าไม่ว่าอะไร เพราะงั้นทำตามใจชอบนายเหอะ เปลี่ยนบทสนทนาด้วยฮะ ไม่เปลี่ยนแฮะคนนี้ คุยอีกสักทีสิ ไม่มี คงต้องเป็นเด็กดีรออยู่ที่นี่ เอ๊ะ ฉันควรจะรออาหารเย็นให้เสร็จเลยดีไหม รออยู่ตรงนี้แล้วกัน ไม่อยากรู้เลยว่าคุณมารออยู่ที่ห้องรับแขก คุณอินาบะคะ ทุกคนเขาพร้อมแล้วนะคะ อ๋อ เรียบร้อยแล้วอย่างนั้นเหรอ ค่ะ มาเถอะนะ เร็วเข้า ก่อนที่อาหารจะเย็นหมด เฮ้ มาแล้วเหรอ นี่มันค่อนข้างหรูหราเลยนะ ดูดีเลยไม่ใช่เหรอครับเนี่ย แล้วเราจะรออะไรอยู่ล่ะคะ กินกันเถอะ งำงำงำอร่อยเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณ ต้องขอชมเชฟเลยจริงๆ <laughs> ฉันไม่ได้พูดถึงเธอ ฉันเองก็ทำอาหารด้วยนะคะ ใจร้ายอ่ะ ฮะ เอา คุณ อากาชิ เฮ้ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย ไหน ใครช่วยอธิบายหน่อยสิ เป็นไปไม่ได้นะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คุณหมอฮาริมะ ช่วยไปเช็คเขาหน่อยได้ไหมครับ คุณหมอ ครับครับครับ เข้าใจแล้วครับ เกรงว่าเขาจะถูกวางยาพิษนะครับ ผมค่อนข้างแน่ใจว่ายาพิษนั่นอยู่ในอาหารของเขา เป็นแบบนั้นเหรอครับ ฮะ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ จะบอกให้ก็ได้ว่ามันเป็นยังไงไอ้เวนเอ้ย แกไงล่ะที่ โว้วโว้วใจเย็นก่อน แล้วทำไมฉันต้องทำอะไรแบบนั้นด้วยเล่า จริงด้วยค่ะ ก็ฉันน่ะก็อยู่กับเขาตลอดเวลาเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณนากาคิชิพยายามจะใส่ยาพิษลงในอาหารของคุณอาคาชิ ฉันก็ต้องสังเกตเห็นสิคะ และใครบอกว่าเธอไม่ใช่ผู้สมรู้ร่วมคิดล่ะ What? สงสัยแม้กระทั่งเด็กม.ปลายเหรอ แต่ว่าฉัน อาริมุระ ฉันไม่นึกเลยว่าเธอจะเป็นคนแบบนี้ ไม่นะ คุณอินาบะก็ด้วยเหรอ แค่ล้อเล่นนะ หัดจำไว้ซะบ้างนะ <laughs> ไม่ตลกนะคะ เอาเถอะ ตอนนี้อย่าเพิ่งไปสนเรื่องผู้สมรู้ร่วมคิดเลย เรามาคุยเรื่องความจริงตรงนี้ดีกว่า ทั้งคุณนาคาคิชิและคุณอาริมุระ ทั้งสองคนมีส่วนในการเตรียมอาหาร เพราะงั้นทั้งสองคนจึงน่าสงสัยมากที่สุด ใช่แล้วครับ ถูกต้องแล้ว และด้วยข้อสงสัยนี้ พวกเราควรจะขังพวกเขาสองคนไว้ที่ไหนสักแห่งก่อนดีไหม เอ๊ะ จะขังพวกเราไว้ด้วยกันเหรอคะ เพราะว่าถ้าขังพวกเขาเอาไว้ในห้องเก็บของที่ชั้นแรก และล็อกประตูจากด้านนอกน่าจะดีที่สุด เอาเป็นว่าพวกเราขังพวกเขาเอาไว้สักคืนหนึ่ง หรือไม่ก็จนกว่าความช่วยเหลือจะมาถึง แบบนี้เป็นไงครับ ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อน นี่คุณคิดจะขังชายฉกรรจ์กับสาวน้อยผู้บอบบางคนนี้ เอาไว้ในพื้นที่เล็กๆแบบนั้น จริงๆเหรอคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นไปหรอกนะคุณผู้ช่วย ฉันน่ะไม่มีรสนิยมกินคนเด็กกว่าอยู่แล้ว นั่นมันใช่ปัญหาซะที่ไหนล่ะคะ ผมว่านั่นมันไม่เกินไปหน่อยหรอครับ หรือว่าจะปล่อยให้ผู้ต้องสงสัยว่าเป็นฆาตกรป้วนเปี้ยนอยู่ต่อไปเรื่อยๆ คุณจะได้พักผ่อนอย่างสบายใจเหรอ บางทีนั่นอาจจะเป็นลมหายใจสุดท้ายของคุณก็ได้ ไม่หรอกครับ ที่คุณพูดนั่น แต่ว่า คุณหมอฮาริมะ ไม่มีที่ให้ออกเสียงเลยนะ เฮ้ย ถ้าพวกเราอยากได้ความเชื่อใจกลับมา พวกเราก็คงต้องทำตามที่พวกเขาบอกแล้วนะ ไม่ต้องกลัวไปอาริมุระ ฮะ คุณอินะ ขอสาบานด้วยรสนิยมบรรทัดฐานของผู้ชาย ว่าไม่ตกต่ำขนาดว่าไปสนผู้หญิงอย่างเธอ โหดร้าย คุณอินาบะ โหดร้าย เรื่องตลกร้ายนี่มากเกินพอแล้ว พอได้แล้ว พวกเธอสองคนน่ะ ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะกลายเป็นแบบนี้ ก่อนอื่นก็ต้องสำรวจห้องนี้ให้รอบซะก่อน กดที่โน้ตได้ โอเค สำรวจห้องนี้ก่อน ไหนดูสิ ขวดเล็กๆนี่ หรือว่าเป็นอาวุธของฆาตกรหรือเปล่านะ ทำไมมันมาตกอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ ขวดใส่ยาพิษสินะ คนร้ายเอายาพิษไปใส่ไว้ในอาหารได้ยังไงกัน ถ้าเกิดว่ายาพิษถูกใส่เอาไว้ตอนที่กำลังเตรียมอาหาร งั้นทุกคนก็ต้อง ไม่สิ มีแค่คุณอาคาชิที่ดูเหมือนว่าจะได้รับยาพิษเท่านั้น หรือว่ายาพิษจะอยู่ที่ภาชนะ แต่ว่าที่นั่งนี่ไม่ได้กำหนดตายตัวนะ หรือว่าเป้าหมายจะเป็นใครก็ไม่สนอย่างนั้นเหรอ ก็เป็นไปได้แต่ว่า แบบนั้นคนร้ายก็มีสิทธิ์จะโดนเองหรือเปล่า ไม่สิ เอ๊ะต้องดูที่ลำดับของการมาเข้าห้องอาหารนะ ศพของคุณอาคาชิ เย็นแล้วเหรอ คุณฮาริมะบอกว่าเขาตายด้วยยาพิษ แต่ว่าเมื่อไหร่ แล้วก็ได้ยังไงกัน มันเอายาพิษใส่ไว้ในอาหารได้ยังไง ฉันสำรวจทุกอย่างที่ฉันพอจะสำรวจได้ที่นี่แล้ว ทีนี้ฉันน่าจะไปสำรวจรอบคฤหาสน์นี้ได้แล้วมั้ง นาฬิกาหยุด มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว ลองสำรวจรอบๆก่อนแล้วก็ค่อยตัด part แล้วกัน เอ๊ะ ล็อกเหรอ คนถือกุญแจคือคุณอาคาชิด้วยนี่ อะ โอ้ วาร์ปได้ เฮ้อ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับคุณหมอ อ๋อ คุณอินาบะ เปล่าหรอกครับ ก็แค่คุณโคมัสึเขาไว้ใจให้ผมดูแลกุญแจห้องเก็บของนี่ เขาบอกว่าผมดูเป็นคนที่ไม่น่าจะทำร้ายใครมากที่สุดแล้ว คุณอยากให้ผมช่วยแบ่งเบาภาระแทนไหมล่ะ ขอโทษด้วยครับ แต่ว่าผมคงทำแบบนั้นไม่ได้ คุณน่ะสนิทกับคุณอาริมุระ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณปล่อยเธอให้เป็นอิสระแล้วก็ ภาพลักษณ์ของผมคงป่นปี้แน่ ก็จะบอกว่าที่คุณพูดนั่นก็ไม่ผิดหรอกนะ ต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ พูดตามตรงผมก็คิดว่าวิธีการนี้มันไม่ยุติธรรม การกักขังแบบนี้น่ะมันค่อนข้างเกินไป ถึงแม้ว่ามันจะทำให้พวกเราปลอดภัยกว่าก็ตาม แต่ผมคงบ่นอะไรไม่ได้หรอกครับ โดยเฉพาะหลังจากเกิดเรื่องแบบนั้น ตอนนี้ในหมู่พวกเรามีฆาตกรอยู่ด้วย พวกเราคงต้องขังพวกเขาไว้ก่อน และดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ก็คงงั้น เป็นไงบ้าง ห้องนี้ของคุณฮาริมะ เอ ห้องของคุณโคมัตสึ การขังพวกเขาไว้เป็นตัวเลือกเดียวของพวกเรา หลังจากเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ พวกเราคงต้องระวังตัวไว้สักหน่อย ถ้ารู้ว่าจะกลายเป็นแบบนี้นี่นะ คงไม่ไปช่วยเขาทำอาหารแน่นอน กลายเป็นผู้ต้องสงสัยซะอย่างนั้น เด็กม.ปลายก็เป็นผู้ต้องสงสัยได้เหรอ แกมีปัญหาอะไรไม่เห็นเหรอว่าฉันกำลังคิดมากอยู่ ไปให้พ้นหน้าไป นี่ก็เดือดจังเลย ห้องน้ำ ว่าแต่ห้องชั้นบน อ่ะ พอวาร์ปก็เลยไม่รู้ แม้พอจะหาข้อมูลเพิ่ม ก็เจออุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้ติดอยู่ที่ประตูนี่ซะได้ อะไรแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่ามีใครมาทิ้งเมโมไว้ตรงนี้ด้วย อะไรอ่ะ 3 บวก 2 เท่ากับ 5 4 บวก 13 เท่ากับ 5 เอ๊ะ ยังไง 11 บวก 7 เท่ากับวงกลม 2 บวก 8 เท่ากับสี่เหลี่ยม หินคือ 13 เท่ากับ 1 นี่มันคำใบ้ของการเปิดประตูงั้นเหรอ ปิ๊ง ยังไม่รู้แฮะ ไหนไปคุณพอจะรู้อะไรไหม อะไรเนี่ย เมโมนี่ พอดีว่าผมเจอที่ชั้น2น่ะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นรหัส ช่างน่าสนใจ นี่คุณไขออกเหรอ แล้วคุณไขไม่ออกหรือไง ก็ได้ งั้นผมจะให้คำใบ้ แต่ว่าไม่ให้คำตอบงั้นสิ คุณเป็นนักสืบไม่ใช่เหรอ ก็ใช้เซลล์สมองสีเทาของคุณนั่นในการไขปริศนาเอาเองสิ คุณคงไม่ต้องให้ผมช่วยบอกคำตอบอยู่แล้วละ แต่ในเมื่อคุณขอร้อง มันเป็นตัวเลขที่พวกเราต้องใช้กันทุกวัน ถ้าเกิดว่านับเป็นเลขดิจิตอล ก็จะได้คำตอบเอง ถ้าเกิดคุณคิดว่าตัวเองเป็นนักสืบ งั้นนี่ก็น่าจะง่ายนะ เข้าใจละ งั้นผมจะกลับไปคิดดู เลขที่ใช้กันอยู่ทุกวัน ใช้กันอยู่ทุกวัน มันกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย คุณหมอไม่ช่วยเลย หมอนั่นก็คงไม่ช่วยด้วยเหมือนกัน ก็ว่างั้นแหละ อ่ะ กดผิด อ่ะ ช่างเถอะ ยังไงก็ต้องว่า อ้าวเว้ย อี <laughs> ไม่มีทางที่กระจกนี่มันจะแตกด้วยตัวเองอยู่แล้วน่ะ การไปโทษว่ามันเป็นเรื่องของโปรโตไกส์ <laughs> ช่างน่าหัวเราะจริงๆไร้สาระ กลัวดิ กลัวดิ เอ๊ะต้องไปลองไปสำรวจที่ห้องครัวสิ ไม่มีเบาะแสได้เหรอ ไม่มีเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องยาพิษเลย มันน่าจะมีสักอย่างสินะ3บวก2เท่ากับ5 4บวก13เท่ากับ5 13เขานับว่าเป็น1นี่เนาะ11บวก7เท่ากับวงกลม2บวก18เท่ากับสี่เหลี่ยม ถ้า4บวก13เท่ากับ17ก็ต้อง17ใช่ไหม13 14 15 16 17 1 2 3 4 5แล้วถ้า11บวก7จะได้เท่ากับ18 18ก็จะเป็น6ใช่ไหม เอ๊ะ ตัวเลขนี่มันคุ้นๆนะ นี่มันตัวเลขนาฬิกาเวลานี่นะ แปลว่า20ก็คือ2ทุ่ม 2ทุ่มแต่ว่าก็คือเลข8อ๋อ ก็เป็น เอ๊ะ6 8ได้แล้ว เจ้าของคฤหาสน์นี่ต้องเป็นนักสะสมหนังสือแน่เลย เย้ ได้แล้ว งั้น คดีปริศนานักสืบอินาบะหมายเลข1จบลงตรงนี้ก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย รู้สึกเป็นร้อนในละ เจ็บลิ้นอะ แสบ